สวัสดีค่ะวันนี้เหมียวก็จะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่ทาลิปสายมูตัวนี้ไปสัมภาษณ์งานนะคะ ว่าผลตอบรับเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะบอกก่อนนะว่าคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ คือว่าเหมียวได้งานใหม่แล้วค่ะ จริงๆนะคือเราไม่รู้หรอกว่าลิปเนี้ยมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่า ด้วยความสบายใจแล้วก็ทาลิปตัวนี้นะคะ ตั้งแต่เหมียวสัมภาษณ์งานครั้งแรก รอบแรกก่อนนะคะ แล้วก็ขอพรทาแล้วก็ขอพร ส่วนรอบที่สองก็ทาแล้วแล้วก็ขอพรอีกทีหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นรอบ final ผลเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้ ปรากฏว่า เหมียวได้งานใหม่แล้วนะคะ ทุกคนก็จริงๆคือสมหวังมากๆเลยคืออยากทำงานที่บริษัทนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าก็คือได้ตามตามที่ตัวเองอะปรารถนาเลยนะคะ จะบอกว่าลิปเนี้ยเหมียวไม่รู้หรอกนะว่ามันช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ถึงแม้ว่าถ้าลิปตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของสายมูหรือใดๆก็แล้วแต่นะ แต่จะบอกว่าสีลิปของเขาอะสวยจริงๆ เดี๋ยววันนี้เหมียวก็จะมาทาให้ทุกคนดูกันนะคะ นี่ให้ดูก่อนนะว่าปากของเหมียวเนี่ยสีปากก็จะมีความคล้ำๆนิดนึงนะคะด้วยความที่สีผิวของเหมียวเนี่ยเป็นผิวสองสี สีที่เหมียวจะมาทาวันนี้นะคะ ก็คือสีศูนย์สี่นี่ สี Coral นะคะเป็นสีที่ขายดีมากเลย นี่ ชัดมากเลยนะคะ เห็นไหมสวยมากเลย แล้วก็วันนี้เหมียวจะใช้แปรงนะคะ ซื้อเพิ่มอีกทีหนึ่งนะ เป็นแปรงแบบ blend ลิปนะ นี่เดี๋ยวให้ดูกันเลย คือจะบอกว่าแปรงเนี้ยดีมากนะคะ ควรมีไว้ครอบครองด้วย ไม่ว่าจะทาลิปอะไรก็แล้วแต่นะ เราใช้แปรงอันนี้ช่วย blend นะคะทำให้ ปากของเราดูนัวๆดูมีธรรมชาติ เดี๋ยวขอรีดทานิดนึงนะคะมันจะเริ่มแห้งละ ทาเกินเกินขอบมานิดนึงนะคะ เห็นปะ สีสวยมาก บอกเลยนะคะ ไปตามใครไม่ได้ใครที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องของสายมู ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าเราสามารถใช้เป็น everyday look ได้ทุกๆวันนะคะ เห็นปะ สวยมาก ไม่ติดด้วยนะคะ และบ๊ายบาย